กรุงเทพมหานคร เมืองที่เป็นศูนย์กลางความเจริญของประเทศ มีระบบขนส่งมวลชนที่สามารถช่วยให้การเดินทางของประชาชนสะดวกยิ่งขึ้น แต่ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของประชาชนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคมจึงได้มีนโยบายเร่งรัดพัฒนาโครงข่ายระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนให้เชื่อมโยงเป็นเครือข่ายคมนาคมไร้รอยต่อเพื่อให้การเดินทางครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยมีการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินงาน วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ไปทรงวางศิลาฤกษ์โครงการรถไฟฟ้ามหานครสายแรก สายหัวลำโพง ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ บางซื่อ ณ บริเวณหน้าสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพง เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร นับเป็นจุดเริ่มต้นของรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล โครงการรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกของประเทศไทย ซึ่งได้เปิดให้บริการเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นับจากวันนั้น รฟม.ยังคงสานต่อภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลและกระทรวงคมนาคมอย่างต่อเนื่อง โดยดำเนินการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย มีแนวเส้นทางเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล จากหัวลำโพงบางแคและบางซื่อท่าพระ มีโครงสร้างทางวิ่งทั้งแบบยกระดับและใต้ดินจากความมุ่งมั่นทุ่มเทของรฟม.ในการเร่งรัดดำเนินงาน โครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม ทำให้โครงการดำเนินไปตามแผนงานจนประสบผลสำเร็จ สามารถเปิดให้บริการทั้งระบบ มีแนวเส้นทางเชื่อมต่อเป็นโครงข่ายเดียวกันอย่างสมบูรณ์ ได้ในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาตใช้ชื่อเฉลิมรัชมงคลสำหรับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย เพื่อให้มีชื่อพระราชทานเดียวกันตลอดทั้งสาย และเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงิน ส่วนต่อขยาย ณ สถานีรถไฟฟ้าสนามชัย เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร นำมาซึ่งความปิติยินดี และเป็นสิริมงคลแก่รัฐบาล กระทรวงคมนาคม รวมถึงประชาชนผู้ใช้บริการเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ รฟม.ยังมุ่งมั่นดำเนินงานเร่งรัดโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายใหม่ให้เป็นไปตามแผนงาน โดยเฉพาะโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรี โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีสุวินทวงศ์ ทั้งหมดนี้คือภารกิจหลักที่รฟม.มุ่งมั่นพัฒนาโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนตามแนวนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคมเพื่อขยายการเดินทางและเป็นทางเลือกที่สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนตลอดจนส่งเสริมการลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทย